แน่อะไรของคุณสามี แต่ลูกเป็นคนสั่ง ทาดา ทาดา โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ แล้วอีกอันหนึ่ง เป็นอันนี้ อันนี้กบดู สิบสามเหรียญก็เลยเออ ยังอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะซื้อนะ เห็นว่ามันถูกดีก็เลย อยากได้สิบโอเค ทุกคนเรามาแกะ อันนี้ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวกบจะขึ้นราคาให้นะ ส่วนอันนี้กบจำได้ เพราะมันราคาสิบสองเหรียญ มันเป็นไมค์ทุกคน จริงๆกบก็ยังไม่เคยซื้อมาใช้หรอก แต่ก็เห็นว่าเออมัน เออมัน มันอันนี้ไงทุกคนมัน มันราคาไม่ไม่เท่าไหร่ แล้วอย่างหนึ่ง ให้ลูกคุณสามีเป็นคนซื้อให้ เพราะว่าเขามีสมาชิกนะทุกคน เป็นสมาชิกของ Amazon โอ้ยอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยไม่ โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จ คือกบก็ไม่รู้นะว่าอะไรแต่รู้แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวนี้ มันมีมันมีเอ่อ มันมีคล้ายๆว่าเป็นแบบไมค์มันเป็นแบบนี้ใช่ปะแต่ถ้าแบบ ลมกันลมกันอะไรแบบนี้ก็จะใส่อันเนี้ยเข้าไปข้างในได้ ก็คือว่านี่ก็คือการสั่งมาครั้งแรกก็ไม่ค่อยได้เก่งสักเท่าไหร่ อันนี้มันก็แค่ประมาณว่า ถ้า แบบเรียกว่าอะไร เออมันจะมีอะไรสักอย่างนี่แหละใส่แบบนี้ อืม กันเสียงลมกันเสียงอะไรแบบนี้แหละ อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่เสียบเสียบโทรศัพท์ เสียบตูดโทรศัพท์ แล้วก็ เออ เดี๋ยวกบจะไป เดี๋ยวกบจะไปหาความรู้แต่ว่า เดี๋ยวกบจะไปหาวิธีการใช้นะทุกคน นะ อันนี้ของกบ ก็คือหูฟังไมค์ไม่ใช่หูฟังไมค์ มันก็จะมี วิธีการ อยู่ในนี้แหละเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้แหละเมื่อกี้ตัวส่งสัญญาณ ไหนเมื่อกี้หนูเห็นอยู่ นี่จะเป็นตัวส่งสัญญาณ เสียบใต้
นี่บ่
เออ เสียบอ่า เสียบใต้ก้นทีวีเอ้ยโทรศัพท์โอ้ยกินลิ้นพันกัน น่าจะกินสักกินไปสองแก้วเลยลิ้นพันกันมาไม่ต้องไปที่อื่นอ่ะอันนี้ก็คือกล้องจริงๆกล้องในรถเนี่ยนะมันมีอยู่แล้วก็คือตัวนี้แต่เผอิญว่าตัวนี้ก็คือรุ่นเก่า นะคะรุ่นเก่าตอนนั้นคุณสามีรุ่นยี่ห้อนี้เนาะ คุณสามีให้ลูกสาวนะซื้อให้เหมือนกันรุ่นเดียวกันเอ้ยไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่นนะนี่นี่ยี่ห้อยี่ห้อของเขา นี่คือยี่ห้อของเขาทุกคนเห็นใช่ไหม มองไม่เห็นหรอกที่เราโอเค ทีแรกอย่าไปซูมใกล้มากเพื่อนๆมันจะทำให้เพื่อนๆเวียนหัว เนี่ย อันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบประมาณนะ ไม่แน่ใจนะประมาณสองร้อยห้าสิบอันนี้ก็ให้ลูกสาว สั่งให้เหมือนกัน เพราะว่า นางบอกว่าของอันเก่า มัน มันไม่ดีแล้วใช่ไหมที่เรา
ครับ เราซื้อให้
ใครซื้อให้
ใครอีก
ลูกสาวเหรอ
เออ แต่เอาต่อให้เขาคืน
เขา การที่ คุณสามีบางครั้งคุณสามีไม่เก็ตคำคำพูดเขาซื้อให้แล้วเอาเงินให้เขาคืนมันหมายความว่าเขาไม่ได้ซื้อให้ เขาบอกว่าเขาจะซื้อให้แต่สามีไม่อยากให้เขาซื้อให้ความหมายแบบนั้นไม่ใช่ว่าเขาซื้อให้แล้วเราเขาซื้อให้แต่เราเอาเงินให้เขาไม่ใช่อันนั้นแปลว่าไม่ได้เขาเป็นคนออเดอร์ให้เฉยๆอาต้องพูดแบบนั้น นี่อาจจะเป็นแกะตรงนี้ ถ้าแกะตรงนี้คือแกะเลยนะ ราคาเท่าไหร่จำได้ไหมคะ รู้ไหมคะ
นึกไม่พอ
เพราะว่าเขาบอกเขาจะซื้อให้
แล้วก็เหมือนกัน
เผอิญว่าลูกสาว ลูกสาวบอกว่าจะซื้อให้แต่จริงๆก็ให้เขาเหมือนเดิม ก็จะมี อันนี้คล้ายๆว่าแอปโหลดแอป ทุกคนเดี๋ยวกบจะให้ทุกคนดูข้างหลังนะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เขาบอกว่ามันเป็นใช้ดูในโทรศัพท์ได้แต่เราก็ต้องคุณสามีก็ไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีหรอกแต่พวกเราก็จะพยายามหาข้อมูลนะเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยดูในโทรศัพท์ได้ด้วยนะ โอเค ก็จะมีบุ๊ก นี่ทุกคน มาเราก็มาเปิดไปพร้อมๆกันสามีก็ยังไม่เคยเห็นพวกเราก็เปิดไปพร้อมๆกันนะทุกคน หนูตัดเลยได้ไหมที่รัก หนูก็กลัวกลัวว่ามันจะหลุดมือ โอ้สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห หนูว่ามันสวยมากเลย อันนี้น่าจะเป็นเลน ถ้าก็คือตรงนี้น่าจะเป็น แกะเลยไหม แกะเลยไหมที่รักแกะเฉยๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจอนะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนกันแหละ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจอไม่อยากแกะของสามีให้ให้นางเป็นคน ให้นางเป็นคนนั้นนี่เอง แต่ว่าตัวไม่เหมือนกัน ทุกคนจะสังเกตดูนะ ซูมเอาหน่อยมันถึงจะเห็นกว้างๆอันนี้คือตัวเก่า ตัวเก่าก็จะเป็นคล้ายๆกัน แต่หน้าจอไม่เหมือนกัน ทุกคนเห็นกล้องไหม อ่ะ มาอย่างนี้แล้วกันนะ ดู ไม่เหมือนกัน อันนี้รุ่นใหม่ อันนี้รุ่นเก่านะคะ ความความใหญ่ รุ่นใหม่ใหญ่กว่า นะ ทุกคนจะเห็นใช่ไหม นะ จอเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดอยู่ฝั่งทางนี้ ปกติที่เราปิดเปิดทางไหน
ข้างล่าง
นี่บอกอ่ะ เออว่ะ โห มันมีหลายฟังก์ชันมากเลย มีรูปรูปให้เราเห็นได้ชัด แต่อันเนี้ยมืดมาก อาจจะมองไม่ค่อยได้เห็น หรือว่ากดมากเกินไป <laughs> ตัวหนังสือหายก็ไม่รู้นะ โอเค ทุกคนก็ thank you Nikki แล้วกันเนาะว่าซื้อมาให้สั่งมาให้นั่นแหละทุกคน แต่ทุกครั้งอันนี้ก็สั่งมาให้เหมือนกันในแอป Amazon อันนี้ก็สั่งมาให้แต่อันนี้สั่งมาให้แต่คุณสามีก็คืนเงินเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ครั้งแรก โอเค thank you Nikki Nikki thank you ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยแล้วกันเนาะเพราะว่าลูกเขยเป็นคน ลูกเขยก็จะเป็นคนดูแลให้เหมือนกัน เป็นคน search เป็นคนหาให้ใช่ไหมนอกใช่ไหมลูกเขยก็จริง ๆ ลูกเขยน่ะ จะมาติดกล้องให้เรารอบนู้นด้วยนะ รอบรถคันสีแดงเนาะแต่เผอิญว่ามันอุบิเหตุว่าอุปกรณ์มันไม่ครบไง ลูกเขยก็เลยไม่ได้ทำให้ โอเค ทุกคนอ่ะมาดูตรงนี้อีกนี้มีอะไรอีกไหมอันนี้อะไร อะไรที่รัก
อืมที่ใส่กล้องแปะให้กล้องอยู่ในตึกในกระจก
หรอไหนแกะยังไงหรอที่รัก
ไม่ใช่นะสายมันบอกเออ
น่าจะเป็นพวกสายไงทุกคน หนูจำได้ว่าอันเก่ามันมีถุงผ้าให้เรานะที่รัก ทำไมอันนี้ไม่มีถุง อ๋อ นี่จะเป็นพวกสายพวกอุปกรณ์นั่นแหละทุกคนจ๋า ที่รักปกติ รุ่นนี้มีถุงผ้าให้เรานะ เป็นสีดำแต่แต่อันใหม่ไม่มีถุงผ้าให้เลยอะ่ะ เออ ไม่มีถุงผ้าให้ น่าจะมีอันนี้ มีฟิล์มด้วย นี่ฟิล์มนะนี่ที่รัก
อืม
เย่ฟิล์มติดอะไรไม่แน่ใจหรอกนะ ต้องให้ต้องที่รักต้อง call วีคุยกับลูกเขยว่าต้องทำแบบไหนแบบไหนเข้าใจยัง โอเค ทุกคนก็มาเปิดกล่องนะคะ เปิดกล่องกล้องตัวใหม่ของเรานะคะ ทุกคนก็ มันก็ดี มีกล้อง มีกล้องหน้ารถมันดี มัน protect ทั้งตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว มีกล้องหน้ารถสมัยนี้นะ ก็จะมีกล้องหน้ารถนะสำคัญ กล้องหน้ารถนะสำคัญทุกคน มีอะไรมัน protect มันป้องกันเราด้วย ป้องกันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแหละ โอเค ทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวกบจะให้ทุกคนดูด้านหลังนิดนึง นี่ นี่นะคะ ทุกคนจ๋า โอเค ขอบคุณที่รับชมนะ รักษาสุขภาพค่ะ กบไม่มีความรู้นะ แค่มาเปิดกล่องเฉยๆนะคะ ขอบคุณลูกสาวแล้วลูกเขยจ้า
Yeah, baby.
<laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ